มันไม่ติดแล้วไอ้
ขยะตุ้ม ขยะขึ้นแล้ว ไปไปไป
ให้มันแห้งก็เป็นน้ำมันก็
อย่าห่างนะอย่าใกล้ อืม
เนี่ยพาดไว้งี้เนี่ย เดี๋ยวให้ดี ไอ้นุ่นถอดหมดแล้ว
หายใจไม่ทั่วท้อง
ก็คอยดึงเข้าดึงออกนี่แหละกระชังอะ
เสียง
น้ำขึ้นก็ดึงขึ้นน้ำลงก็ถอยลง
ไอ้เราพูดแล้วก็เรา
ในช่วงนี้น้ำมันขึ้นก็อยู่อย่างนี้
กระชังเข้ากระชังออก
เตรียมเก็บของที่บ้านเนี่ยมันจะท่วมบ้านก็
กระชังเข้า หลบน้ำ เข้าลิง
ไอ้เชือกเส้นลูกแก้วผูกของหวีไม่ได้นะ
น้ำมันแรงไม่เอาขึ้นไม่ได้เดี๋ยวพังหมด เวลาตรงตอมามัน
ไอ้จอย
ผ่านใกล้ไอ้นี่ไง
ล่อขาดหมด
ล่อขาด
ไอ้ลูกก็สามสี่พัน บางเจ้าเขาที่พอเลี้ยง
บาง
ได้
ได้เขา
เจ้าเขาก็
เชือก
ก็เลี้ยงไว้
เริ่มจับ
ผูกของหวี
ฮะ
เชือกนี่ได้ผูกของหวี
นี่เส้นในเส้นเข้าไง เอาสามลูกในก่อนแล้วก็เดี๋ยวดึงล่นเข้าไป
คู่เนี้ย
เออ เอาสามแถวในขึ้นก่อน
อยู่ในกระดาษนะผู้หญิงเขาต้องใกล้
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาก็ขึ้น
เจมันทำไงเนี่ย
ไหนๆป้าเอาไว้แค่นั้นแหละเอาแค่หูเดียวพอ
ปล่อยไว้เนี่ย
เออไม้ดีนะไอ้พวกตอมาตามใต้น้ำอะไรเนี่ยมันลอกกระสังขาดหมด
พ้นแล้ว
บางทีกิ่งไม้อะไรมาผ่านใต้กระถางหมด
หมด
ขาดหมด
เบียร์มันขึ้นโครงไหมอ่ะ
เออให้ให้มาออกโค
ไอเบียร์มาทำ ฮะ
ออกโค เราขึ้นมาเดี๋ยวมันต้องตัดออกใหม่
หัวพรุ่งนี้เบียร์มาคนเดียว
ไม่รู้มันจะมาใครเนี่ย มาแล้ว แกแกจ่อยก็ไม่
นั่งไม้นา
ไม่ใช่ของเขาเนี่ย
เหมือนว่ารู้เองไม่ต้องใครรู้ใครก็ไป
ไม่ใช่
ไม่บอกไม่อะไร
ไม่ใช่ของเขานี่เขาไม่บอก เก้าลูกมันมันทำไม่หมดเพราะเดี๋ยวเจ้า
ไม่ช้าไอ้นี่ ใครน้อย ไอ้ขึ้นไม่ยากกับนะจอย ไอ้ขึ้นผมว่าไม่ยาก ช้าไอ้ตอนไข่น็อต ถอนคอแม่งหักไปเลย
ไม่ทันแล้ว
ไอ้แพ้เหอะ
แพะแพะแพะอันนู้นเนี่ย
เดี๋ยวดึงดึงออกไปหน่อย ดึงมันออกนอกไป
แพะแล้ว
ติดเปล่า
เดินให้ดี
เออไปรับนู้นเลย
รับใต้นู่นเลยติดแล้ว
อ๋อก็อยู่
อยู่แล้ว อยู่แล้วอยู่แล้วแน่นแล้ว เอาเราขึ้นก่อนสักหนึ่งสักสอง
น้ำอยู่ใต้แล้วก็เดี๋ยว
ติดไปทางนั้นแล้ว
ก็ใต้ขึ้นอย่างนี้เลย
อะไรก็คอยเลื่อนแพขึ้นเลื่อนลงนั่นเอง ไม่ได้ทำอะไรนี่ก็เก็บของในบ้าน เตรียมเก็บนู่นเก็บนี่ หนีน้ำมันไม่ท่วมก็ดีท่วมก็ <laughs> แล้วไป น้ำลงก็ ถอยล่อง
เนี่ยเชือกโยงขึ้น นี่หัวยังไม่ถอด
ไหน
เดี๋ยวนี้ยังไม่ถอดยังไงก็ขึ้นหมดแล้ว แบบมีดตกตรงนี้หน่อย
เอา ไหน นี่ต้องเอาออก ไหน
เดี๋ยวเรามีดกันปวดตกตรงนี้